เข้ามาแล้วครับคันนี้ครับยังมาบัตรสภาพครับกับกระบะ 4 ประตูครับยกสูงครับตัว Prerunner ครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับโฉมหน้าปีใหม่ๆครับกับไมล์เพียงแค่ละ 55,000 นะครับกับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ 2.5 MID ครับ Prerunner 4 ประตูครับรถปี 2021 ครับรถสภาพนางฟ้ากับงานสีบรอนซ์เงินด้วยสวยๆครับกับงานเจ้าของแค่เดียวครับกระจังด้านหน้านะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าครับโฉมไม่ได้เชียงเดิมๆสวยๆนะครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าที่เป็นการไฟโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ของตัว LED ครับพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.4 ครับสุดประหยัดครับมาพร้อมกับงานล้อแม็ก 18 นิ้วเดิมโรงงานครับและยาง Bridgestone ปี 2021 ครับเส้นสั่งงานด้านข้างครับงาน body เดิมๆครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับมาพร้อมกับงานไฟท้ายของตัว LED ตัวใหม่ๆครับมีอะไรของตัวกล้องมองหลังให้แล้วนะครับภายในนะครับคันนี้ไม่ปรับสภาพครับงานพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้เดิมจากโรงงานนะครับพร้อมกับพวงมาลัยครับ multifunction นะครับมีหน้าจอ touch screen 10 นิ้วนะครับพร้อมระบบของตัวแอร์ manual ใช้งานง่ายพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น 6 สปีดพร้อมระบบของตัว Eco Mode Power Mode ให้แล้วนะครับด้านหลังครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้าครับเบาะแท้เดิมโรงงานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถกระบะ4ประตูครับปีใหม่ๆครับไมล์น้อยๆนะครับ ราคาเพียงแค่ 619,000 กับราคาผ่อนครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 10,500 บาทครับห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับช่องที่เป็นศูนย์รวมของตัวรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้เราอยู่ที่โกดัง3ครับของทางสาขา1ครับสาขาใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้าครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับอย่างแบบสภาพครับกับกระบะครับตัวรองท็อปครับสภาพนางฟ้าครับพร้อมใช้งานกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นครับเท่านั้นครับกับคันนี้ครับ Toyota ครับ Hilux Revo นะครับ 2.5 MID ครับ Prerunner 4 ประตูนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเกิดชนรถปี 2021 ครับรถสภาพนางฟ้ากับงานสีบรอนซ์เงินเดือนสวยๆครับกับงานเจ้าของแค่เดียวนะครับในส่วนตัวรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อปแล้วนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับดีเซลนะครับขนาด 2.4 นะครับสุดประหยัดครับมาพร้อมกับกระจังด้านหน้าครับโฉมในชิ้นเดิมสวยๆครับมาพร้อมกับเส้นสายงานด้านข้าง body เดิมๆครับดอกเบี้ยของเราครับเริ่มต้นกระบะ4ประตูครับเริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปีครับ 2.79 ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ 7 ปี 84 งวดครับดอกเบี้ย 7 ปีครับอยู่ที่ 4.74 ครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้าเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจครับสามารถเข้าดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์อยู่ตรงซอยเสรีไทย 68 นะครับแยก1ครับมีนบุรีครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยครับเซอร์มิงที่เบอร์ 064 ครับ 146 6023 ครับหรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ครับก็เริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2ครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับคันนี้ครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นตัวรองท็อปนะครับตัว Mid ครับรุ่นของตัวกระบะครับตัวของใหม่ๆครับจะมีอยู่ 3 รุ่นครับตัว Entry คือตัวเริ่มต้นครับตัว Mid คือตัว รองท็อปครับมาพร้อมกับงานรุ่นตัวท็อปสุดก็คือรุ่นตัว High นะครับไฟด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟด้านหน้าครับที่เป็นงานครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีงานไฟ daytime ของตัว LED ให้พร้อมนะครับสภาพโคมเดิมๆใสๆนะครับสภาพโคมเดิมโรงงานครับตัดสกรีนงานสี gloss black พร้อมกับโลโก้ของตัว Hilux ด้านข้างมีให้แล้วกระจังด้านหน้าครับโฉมไม่ได้ change ครับรุ่นนี้ครับรุ่นรองท็อปครับมาพร้อมกับทัชสกรีนงานด้วยงานสีเทาเดิมๆโลโก้ตัวโตโยต้าใหญ่ๆชัดเจนนะครับไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆใสๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับมาพร้อมกับงานไฟครับตัดหมอกคู่ล่างนะครับมีให้แล้ว งานไฟตัดหมอกครับเป็นงานไฟตัดหมอกของตัวงาน LED ให้แล้วครับแต่ได้สกรีนงานสี gloss black ครับตัดขอบด้วยงานโครเมียมเดิมๆสวยๆนะครับมาพร้อมกับงานเลขทะเบียนครับที่เป็น1ขอไข่หอหีบครับ4693 ของกรุงเทพมหานครนะครับให้ตรงงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับให้ดูสามเหลี่ยม curve ของตรงงานฝากระโปรงนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาครับยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับผมทำการรีวิวให้ดูก่อนว่ารายละเอียดของตรงงานฝากระโปรงครับสามเหลี่ยม curve ของตรงงานฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยรายละเอียดของตรงงานนะครับริ้วรอยของตรงงานฝากระโปรงนะครับรถของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมา 24 ปีครับปีนี้ครับรถของเรามีทีมงานตรวจสอบมากกว่า 274 จุดครับลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักนะครับทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับงานคิ้วโป่งซุ้มล้อพลาสติกครับสีดำนะครับออกแบบดีไซน์ให้ดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้นมาพร้อมกับงานล้อแม็กครับ18 นิ้วสีโทนเดิมๆนะครับจากโรงงานด้านในเป็นงานสี gloss black ครับปัดเงาด้วยงานสีเงินด้านนอกนะครับ แม็กน็อต6รูนะครับแม็ก18 นิ้วเดิมโรงงานนะครับมาพร้อมกับลายของตัวยาง Bridgestone ครับปี 2021 แล้วนะครับสัปดาห์ที่ 1 ของการผลิตนะครับสียางหน้ากว้างมาพร้อมกับหน้ากว้าง 265 ความหนา 60 ครับเป็นรัศมีของตัวยาง R18 ยางครับปี 2021 ครับยังสามารถใช้งานได้ยาวๆดูจากความลึกของตัวดอกยางนะครับยังสามารถใช้งานได้อีก 3-4 ปีเลยสภาพหน้ายางเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยแตกร้าวสภาพแม็กเดิมๆนะครับอาจจะมีรอยเล็กน้อยของการใช้งานบ้างครับไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยลายของตรงงานแม็กครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบด้านหน้ามาพร้อมกับงานเบรกดิสนะครับ โช้คหน้าแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับให้ดูริ้วรอยของตรงงานโช้คนะครับเหรียญสันคนหัวน็อตนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วหรือการขันของตัวงานหัวน็อตของตัวงานโช้คด้านหน้าหรือการดัดแปลงของตัวโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมยังไม่ทำการชำระล้างช่วงล่างก่อนส่งมอบผมทำการเก็บริ้วรอยอะไรตรวจงานครับ refurb ครับภายในล้างช่วงล่างครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกระจกมองข้างครับเป็นงานเขาโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกระจกภาพเป็นงานปรับพับไฟฟ้าครับพร้อมกับติดตั้งงานกันสาดให้ประตูทั้ง4บานแล้วกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับให้ดูนะครับแท้เดิมจากงานจากศูนย์โตโยต้านะครับมาพร้อมกับงานภาษีพรบนะครับเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้านะครับอยู่แล้วนะครับ งานฟรีติดตั้งมาแล้วนะครับด้านหน้า 40% ด้านข้าง 60% ครับริ้วรอยงานด้านข้างนะครับอาจจะมีเล็กน้อยครับของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยเก็บงานรายละเอียดของตรงงานให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ให้ดูงาน body ครับงานด้านข้างงานบางๆเดิมๆครับโลโก้ของตัวแบต Hilux ด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับพร้อมติดตั้งงานบันไดให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับด้ามจับงานประตูมาพร้อมงานครับโครเมียมนะครับมีการลอยมือให้พร้อมครับกระจกแท้เดิมจากโรงงานผมต้องการเช็คตรวจสอบประตูทั้ง4บานแล้วครับไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าหรือกระจกด้านหลังครับกระจกแท้เดิมโรงงาน มีระบบของตัว auto alarm ครับการโจรกรรมบานไม่ว่าจะคนที่ขับ และก็บุคคลที่นั่งด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในนะครับรุ่นของตัวครับรองท็อปตัว Mid ครับมาพร้อมกับงานเบาะผ้านะครับเบาะแท้เดิมครับจากโรงงานคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับให้ดูสภาพเบาะครับเดิมๆนะครับออกแบบดีไซน์ให้ดูพรีเมียมเบาะเดิมๆตึงๆ ข้อดีของตัวเบาะผ้าครับมีข้อดีอยู่แล้วนะครับจะไม่ร้อนนะครับกรณีที่ตากแดดเหมือนงานเบาะหนังนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับตัดด้วยงานตะเข็บด้ายนะครับสีขาวเบาะปรับเป็น manual เลยนะครับด้านในนะครับเดี๋ยวผมต้องการเก็บชำระล้างครับ ภายใน refurb ให้อีกหนึ่งรอบนะครับให้ดูโครงสร้างของตรงงานเสา A ฝั่งซ้ายนะครับเตรียมสันคมหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับหรือการขันของตรงงานชุดประแจนะครับ รอยโครงสร้างของตัวน็อตด้านบนครับเปลี่ยนสันโคมเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับดูจากสปอตเป็นอาร์คนะครับผมทำการแกะให้ดูสปอตเป็นอาร์คนะครับกลมแท้นะครับเดิมนะครับจากโรงงานลูกยางประตูนะครับยังเดิมๆอยู่นะครับ รอยสปอตเป็นอาร์คกลมแท้นะครับเดิมนะครับจากโรงงานทางด้านบนนะครับ แล้วก็งานของตัวงานด้านข้างนะครับรถปีใหม่ๆครับไมล์เพียงแค่55,000ตอนนั้นนะครับ กับราคาผ่อนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 1,500 บาทนะครับกับราคาอยู่ที่ 619,000 นะครับสามารถเข้าดูรถนะครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ 0641466023 หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับงานเสาบีนะครับด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับดูเหลี่ยมจากเหลี่ยมสันโคมหัวน็อต ไม่มีรอยขยับนะครับด้านบน และก็งานด้านล่างนะครับงาน scuff plate ครับโครเมียมด้านข้างครับมีให้แล้วครับประตูทั้ง4บาน ดูจากแผงประตูด้านข้างนะครับสภาพแผงประตูเดิมๆนะครับไม่มีรอยถลอกครับหรือรอยขีดข่วนของตัวงานแผงประตูนะครับ ตัดด้วยงาน trim ครับสีบรอนซ์เดิมๆด้านจับงานประตูเป็นงานครับโครเมียมนะครับหลบชั้นทะล็อกประตูทั้ง4บานมีให้แล้วกระจกลดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมกับงานลำโพงมีให้แล้วประตูทั้ง4บานนะครับงานไฟทับทิมแผงประตูด้านหน้ามีให้แล้วนะครับดูได้จากโครงสร้างของตัวงานครับตะเข็บซิลิโคนของตัวงานด้านข้างครับ ดูได้นะครับผมทำการให้ดูเลยงานตะเข็บซิลิโคนงาน body เดิมๆนะครับถ้ารถมีการเก็บงานเคาะสีงานเพิ่มเติมมานะครับตะเข็บซิลิโคนจะไม่สามารถที่ทำการจิกลงไปได้นะครับงาน body บางๆเดิมๆสปอตเป็นอาร์คนะครับกลมเดิมลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับ ต่อมานะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับเหมือนกันครับด้านจับงานประตูเป็นงานสี silver โครเมียมกันรอยมือมีให้แล้วงานกันสาดติดตั้งให้แล้วประตูทั้ง4บานมีงานลูกแหลกหลังคาด้านบนให้พร้อมครับดูจากทางด้านบนหลังคานะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยกระแทกของตรงงานด้านบนหลังคานะครับภายในนะครับด้านหลังของตรงงานเบาะเหมือนกันครับงานเบาะผ้าเดิมๆสวยๆครับเบาะตึงๆครับนั่งสบายนะครับ มากับหมอนรองคอมีให้แล้ว3จุดพร้อมกับการสาย safety belt ให้3จุดแล้วรองรับของตัว ISOFIX ให้แล้วทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนของกระเป๋ายิงโจ้ด้านหน้านะครับมีให้ 2 ฝั่งนะครับ พร้อมกับที่แขวนของครับรับหนักได้ 4 กิโลกรัมเลยครับ 2 ช่องนะครับ ในส่วนตรงงานด้านหลังนะครับคันนี้มีที่วางมือนะครับ แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่องนะครับ ในกรณีที่เรามีกระเป๋าสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ ในการขนของสัมภาระที่ไม่อยากให้ตากแดดตากฝนครับ สามารถทำการพับเบาะขึ้นมาได้นะครับ และวางพื้นที่ใช้สอยของตัวงานด้านหลังได้ ชุดประแจแม่แรงด้านล่างมีให้พร้อมถ้าไม่มีผมทำการใส่ให้ ดูจากงาน headroom ครับงานสภาพเดิมๆไม่มีรอยขีดข่วนของตัวงาน headroom ครับด้ามจับบุคคลด้านหลังมีให้ 2 ฝั่ง พร้อมกับที่แขวนไม่แขวนด้านหลังให้ 2 จุดนะครับด้ามจับบุคคลขึ้นมีให้แล้ว 2 ฝั่งนะครับ งานแผงประตูสภาพเดิมๆเลยสวยๆนะครับ ที่วางขวดน้ำลำโพงมีให้ดูโครงสร้างของตัวหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับของตัวงานหัวน็อตนะครับ รอยสปอตเป็น arc นะครับต้องการแกะให้ดูเลยซอสเป็น arc นะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ รถปีใหม่ๆครับไม่น้อยครับถ้าซื้อป้ายแดงครับราคามีแน่นอนราคาอยู่ที่ประมาณ 935,000 ซื้อกับเราครับ ราคาเพียงแค่ 619,000 ครับถูกกว่าประมาณ 300,000 กว่าบาทเลยกับเลขไมล์เพียงแค่ 55,000 เท่านั้นนะครับ ในส่วนตรงงานเสาซีนะครับงาน body บางๆครับเดิมๆงาน scuff plate มีให้นะครับด้านหลังมีปุ่มล็อกเด็กให้พร้อมนะครับงานตะเข็บซิลิโคนนะครับงานเดิมๆนะครับ การจิกให้ดูงานตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับ งาน body เดิมๆบางๆลูกยางคอประตูไม่มีรอยฉีกขาดนะครับโครงสร้างของตรงงานแผงประตูไม่มีรอยเคาะนะครับหรือการชนโครงสร้างของตรงงานด้านข้างนะครับ คิ้วปกซุ้มล้อนะครับด้านหลังมีให้นะครับ งานสติ๊กเกอร์ของตัว Prerunner นะครับมีให้สองฝั่งนะครับอาจจะมีริ้วรอยนะครับเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยรายละเอียดของตรงงานสีครับให้รอบคันนะครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับงานเบรกดำนะครับแม็กครับสี two-tone เดิมจากโรงงานและยาง Bridgestone ทั้ง 4 เส้นนะครับเป็นงานปี 2021 แล้วนะครับ ผมต้องการเช็คให้แล้ว Bridgestone นะครับปี 2021 ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆความลึกจากยางสภาพเดิมๆนะครับแม็กแทบจะไม่มีปีรอยฟุตบาทเลยครับรอยแคสซีโครงสร้างนะครับของตัวครับ แคสซีนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับ ซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนบันโคลนด้านหลังครับมีให้ ต่อมานะครับในส่วนตรงงานท้ายครับรุ่นใหม่ครับรุ่นนี้ครับจะออกแบบดีไซน์ของตรงงานท้ายครับเป็นงานไฟของตัว LED ให้แล้วนะครับมาพร้อมกับโลโก้หรือแบชของตัว Toyota ครับด้ามจับงานประตูเป็นงานโครเมียมนะครับพร้อมกับโลโก้ครับของตัว Hilux Revo ครับมีให้ครบไฟฝั่งขวาสภาพเดิมแท้เดิมจากโรงงานนะครับกันชนด้านท้ายครับตัดงานสกินโครเมียมนะครับมีงานติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดนะครับให้ดูงานช่วงล่างของตรงงานช่วงล่างของตรงงานหลังกระบะนะครับ ล้ออะไหล่ครับมีให้ครับงานแหนบเดิมๆนะครับไม่มีการดัดแปลงโช้คของตัวงานด้านหลัง หรือการดัดแหนบเพิ่มเติมนะครับช่วงล่างนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นของการใช้งานครับเล็กน้อยครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างครับเก็บรายละเอียดของตรงงานช่วงล่าง refurb ภายในให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับดูจาก detail ของตรงงานแม็กเดอร์ด้านหลังนะครับผมต้องการ เปิดให้ดูเลยนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ สภาพเดิมๆนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับผมยังไม่ทำการทำสปาชำระล้างนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นของการใช้งานอยู่แล้วนะครับ แต่ให้ดูริ้วรอยของตรงงานแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีริ้วรอยถลอกนะครับหรือการบรรทุกของงานหนักๆนะครับดูได้จาก detail ของตรงงานแม็กไลเนอร์เลยริ้วรอยแทบไม่มีครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยด้ามจับยึดของครับมีให้4จุดครับฝั่งซ้าย2จุดฝั่งขวา2จุดครับงานท้ายเดิมๆดูได้จากเหลี่ยมสันหัวน็อตนะครับ หัวน็อตครับเดิมๆนะครับเหลี่ยมสันโคนเดิมๆนะครับ งานท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างของตัวงานด้านท้ายนะครับดูได้จากหัวน็อต ดูเจาะกลมผมสวยๆสปอตเป็นอาร์คกลมแท้นะครับเดิมนะครับจากโรงงานไม่มีการเชื่อมต่อการตัดต่อหรือการเคาะงานของตัวโครงสร้างนะครับ ในส่วนของตัวงานโช้คด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับงานครับผ่อนแรงของการเปิดปิดท้ายกระบะให้พร้อมแล้วนะครับกรณีทำการเปิดท้ายกระบะนะครับหรือดึงคานขึ้นนะครับคันนี้จะผ่อนแรงในการปิดงานท้ายกระบะให้แล้วนะครับ ต่อมานะครับในส่วนตรงงานฝั่งขวานะครับงาน body บางๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ Prerunner มีให้แม็กสภาพเดิมๆนะครับสวยๆนะครับดอกยางของตัวครับ ปี 21นะครับสภาพเดิมไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยปีนรอยฟุตบาทของตัวงานแม็กรอยแคสซีตรงสร้างครับสภาพเดิมครับมาพร้อมกับงานเลขครับตัวถังนะครับที่เป็นนะครับ M นะครับ R ครับ O ลงท้ายด้วย 6588 นะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ บันไดด้านข้างมีแฮนด์ทั้งสองฝั่งนะครับงาน body บางๆครับ เดิมๆครับริ้วรอยอาจจะมีการเก็บริ้วรอยงานเล็กน้อยนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับฝั่งขวานะครับดูจากแผงประตูนะครับแผงประตูเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยถลอกหรือรอยขีดข่วนตรงงานแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับงาน scuff plate มีให้ครับหัวน็อต เดิมๆนะครับสวยๆนะครับ ด้านจับบุคคลขึ้นนะครับมีให้ด้านหลังแล้วนะครับดูจากสปอตเป็นอาร์ครับผมต้องการแกะให้ดูละเอียดเลยสปอตเป็นอาร์กลมแท้นะครับเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานทางด้านบนนะครับแล้วก็งานของตรงงานด้านข้างนะครับ งานสปอตเป็นอาร์ทุกยางครับยังเดือดอยู่นะครับสปอตเป็นอาร์คครับกลมแท้เดิมนะครับเชื่อมจาก robot นะครับจากโรงงานงานเสาซี body สีเดิมๆนะครับ งานแผงประตูด้านหน้าครับงานบางๆครับเดิมๆโลโก้ Hilux ครับมีให้แล้วนะครับ แม็กด้านหน้านะครับ ไม่มีริ้วรอยของตัวการปีนฟุตบาทนะครับด้านหน้าเบรกดิสสภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมทำการเช็คผ้าเบรกครับตรงนี้ให้นะครับหน้าสภาพยางเดิมๆสวยๆความลึกของยางยังสามารถใช้งานได้อยู่ยาวนะครับ โช้คด้านหน้าครับแห้งเดิมจากโรงงานนะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบเด่นสันน็อตครับไม่มีรอยขยับหรือการขันตัวงานชุบแจซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมต้องการเก็บริ้วรอยรายละเอียดของตรงงานครับชำระล้างครับ refurb ภายในล้างช่วงล่างครับตรวจสอบระบบตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับ แผงประตูด้านหน้านะครับดูจากหัวน็อตนะครับเหรียญสามหัวน็อตเดิมๆนะครับด้านในหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับแผงประตูนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ดูจากงานของตรงงานด้านข้างนะครับ ลูกยางนะครับยังเนืดๆอยู่นะครับคันนี้ ขออนุญาตทำการแกะให้ดูละเอียดเลย สปอตเป็นอาร์คนะครับ กลมแท้เดิมนะครับ จากโรงงานงานเสาบีหัวน็อตไม่มีรอยขยับเหรียญสันคนหัวน็อตสภาพเดิมๆสติ๊กเกอร์การตรงยางมีให้ ด้านล่างครับเหรียญสันคนหัวน็อตเดิมๆนะครับ งาน scuff plate มีให้นะครับเบาะด้านในมาพร้อมกับงานเบาะปรับ manual 6ทิศทางนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ 3 ก้านนะครับมีระบบของตัวแอร์แบ็กให้ 3 จุดแล้วนะครับกุญแจเป็นกุญแจงานนะครับ sword key หรือกุญแจดาบนะครับมีให้แล้วนะครับ รู้สึกว่าคันนี้กุญแจจะมีให้ 2 ดอกแล้วนะครับ ต่อมานะครับคันนี้มาพร้อมกับหน้าจอครับดิจิตอลของการใช้งานรุ่นใหม่ๆครับออกแบบดีไซน์ให้ดูล้ำสมัยมากขึ้นครับมาพร้อมกับเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้ครับอยู่ที่ 55,000 กิโลนะครับรถปี 2021 ครับ เฉลี่ยรถแค่ 3 ปีใช้งานเพียงแค่ 18,000 กิโลเท่านั้นนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้ครับ เครื่องยนต์มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสุดประหยัด 2.4 นะครับพร้อมกับกำลังขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 100 นะครับ 50 นะครับแรงม้าแล้วนะครับคันนี้ มาพร้อมกับคอนโซลด้านหน้านะครับ สีดำเดิมๆสวยๆตัดด้วยทีมงานนะครับที่เป็นงานสีบรอนเดิมๆหน้าจอนาฬิกามีให้ไฟฉุกเฉินมีให้แล้ว พร้อมกับหน้าจอ touch screen ครับคันนี้มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ หน้าจอ touch screen นะครับกล้องมองหลังครับมีให้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงผ่านทางพวงมาลัย multifunction ตรงนี้เลย มีระบบตัว display check on board ของตัวหน้าจอนะครับมีให้พร้อมครับสามารถทำการ reset ครับระบบความเร็วนะครับดูอัตราการสิ้นเปลืองตรงนี้ได้หรือ control เกี่ยวกับของตัวเครื่องเสียงได้นะครับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีให้ 2 ช่องนะครับ ฝากระโปรงนะครับทำการเปิดได้นะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ให้ดูงานนะครับ เบรกช่วงล่างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยของตัวงานซึมรั่วของตัวระบบเบรกนะครับ หรือตัวคันเร่งของตัวงานด้านล่างนะครับ แอร์ manual นะครับ มาพร้อมกับงานใช้งานง่ายๆ พอร์ตของตัว USB ครับ มีให้ 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตของตัว AUX กับ USB ครับ มีให้ 1 ช่อง Power ครับ มีให้ 2 ช่องแล้วนะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับ มีให้ 2 ล็อก ที่วางโทรศัพท์ด้านหน้ามีให้พอระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น Sequential Shift ครับ สามารถระบบของตัวเกียร์สปอร์ตได้ มีระบบของตัวประหยัดพลังงานครับ Eco Mode นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มกำลังในการขับเคลื่อนของตัวเครื่องยนต์ที่เป็น Power Mode ให้แล้วนะครับ เบรกหนึ่งมือ manual ใช้งานง่ายๆนะครับ ที่พักแขนตรงกลางมีให้ผมต้องการเก็บริ้วรอยนะครับ ชำระล้างครับ เก็บรายละเอียดของตัวงาน detail ของตัวงานฝุ่นตรงนี้ให้ลูกค้าครับใหม่ๆครับอ่อนส่งมอบนะครับ U-box ตรงกลางนะครับมีให้คอนโซลด้านหน้านะครับ รุ่นโตโยต้าครับจะออกแบบดีไซน์คอนโซลใส่ของให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับคอนโซลด้านหน้ามีที่วางของให้ระบบ cool box มีให้แล้วนะครับเกจลิ้นชักครับมีให้เหมือนเดิมนะครับ คู่มือนะครับ การใช้งานนะครับ มีให้ครบนะครับ ระบบของตัว media มีให้แล้ว คู่มือการใช้งานนะครับ มีให้นะครับ เดี๋ยวผมทำการแกะให้ดูนะครับ คู่มือของการใช้งานภาษีพรบนะครับ เราดูแลต่อให้ถึงปีหน้าอยู่แล้วนะครับ ให้ดูก่อนนะครับด้านในนะครับ เอกสารนะครับมีให้ครบนะครับคันนี้รถของเราครับเล่มของเรามีครบครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ รับประกันโครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วครับ แผงบังแดดด้านข้างนะครับ กระจกมีให้บุคคลที่นั่งด้านข้างแล้วนะครับขออนุญาตทำการให้ดูนะครับกระจกมีให้ที่ใส่แว่นตานะครับ มีให้ไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้2จุดนะครับ ไฟคอนโซลตรงกลางยังสามารถใช้งานได้นะครับ แผงบังแดดนะครับ บานบุคคลที่ขับนะครับ ไม่มีกระจกให้นะครับ กระจกมองหลังเป็นงานตัดแสง manual นะครับ พร้อมกับ ติดตั้งงานกล้องบันทึกด้านหน้าครับรุ่นใหม่ๆจะมีให้แล้วนะครับมีงานกล้องบันทึกด้านหน้าให้พร้อมนะครับท่านลูกค้าท่านใดครับสนใจครับหรือกำลังมองหาครับรถกระบะ 4 ประตูครับปีใหม่ๆครับราคาถูกป้ายแดงมากกว่า 300,000 กว่าบาทครับกับราคาอยู่ที่ 619,000 ครับคันนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 1,500 บาทนะครับสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทยนต์นะครับ ทุกอาชีพของลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครับพนักงานบริษัทครับเอกชนนะครับรัฐวิสาหกิจครับอาชีพค้าขายครับเกษตรกรสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาต่อครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ 2TD FTV นะครับ4สูบนะครับ 16 วาล์วพร้อมกับโหลดของตัวเวนเทโบให้แล้วนะครับขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับฝาครอบมือเครื่องมีให้นะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับหรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับคันนี้ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับเรายังไม่ทำการนะครับปรับสภาพชำระล้างนะครับผมทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนดูได้จาก detail ของตัวนะครับเครื่องยนต์นะครับ mark สีแต้มสีตามรอยข้อต่อนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างห้องเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบครับดูจากงานฝากระโปรงนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานโช้คค้ำด้านหน้านะครับในการผ่อนแรงของการเปิดฝากระโปรงด้านหน้าครับมีติดตั้งให้แล้วจากศูนย์นะครับดูจาก detail หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับของตัวงานหัวน็อตนะครับตะเข็บซีโคนงานเดิมๆนะครับงานบางๆเดิมๆนะครับรถไม่มีการชนโครงสร้างนะครับของตัวงานด้านหน้ารูเจาะกลมหัวสวยๆสติ๊กเกอร์ยังอยู่ชัดเจนนะครับ จะดูจากฝากระโปรงด้านหน้านะครับสปอตเป็นอาร์กลมแท้เดิมจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์ของตัวข้อควรระวังครับมีให้ครับงานฝั่งขวานะครับสภาพหัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับระบบชุดเบรกครับ ABS ครับมีให้ระดับของตัวน้ำมันเบรกผมทำการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับดูได้จากงานช่วงล่างนะครับงานรูเจาะเดิมๆนะครับไม่มีการเชาะงานหรือการเชื่อมต่องานเพิ่มเติมนะครับงานแก้มงานฝั่งขวานะครับรูเจาะคมๆสวยๆนะครับคานด้านหน้านะครับไม่มีร่องของการชนโครงสร้างดูได้จากงาน detail ครับถ้ารถมีการชนโครงสร้างมาครับงานสีครับดูจากคานด้านหน้านะครับงานแก้มฝั่งขวาและการงานของตัวงานคานด้านในนะครับสีจะไม่เหมือนกันครับแต่คันนี้รถสภาพเดิมๆไม่มีการชนโครงสร้างมีความจมน้ำนะครับงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับรูเจาะคมๆสวยๆนะครับงานสครับเพจโตโยต้ายังอยู่ครบชัดเจนสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบครับซีลทางมะพร้าว สภาพเดิมๆนะครับ ช่วงล่างงานด้านล่างนะครับ ไม่มีรอย สนิมนะครับ หรือรอยของการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมทำการเช็คค่า CCA ครับให้ลูกค้านะครับแบตเตอรี่ไม่ถึงมาตรฐาน หรือแบตเตอรี่ครับเกิน 1 ปี ผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับ เรามี warranty หลังการขายครับดูแลนะครับ 30 วันครับหรือ 1 เดือนครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับหรือกำลังมองหาครับรถกระบะครับปีใหม่ๆครับไมล์น้อยๆกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 1,500 บาทครับกับ Toyota ครับ Hilux ครับ Revo นะครับ 2.4 ครับ MID ครับ Prerunner 4ประตู ตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดกับรถปี 2021 ครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับงานเจ้าของแค่เดียวครับกับราคาผ่อนครับอยู่ที่ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 1,500 บาท กับราคารถครับอยู่ที่ 619,000 บาทครับสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์นะครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเมงครับที่เบอร์ 064 ครับ 146 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้นะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเรามีแถมฟรีครับบริการบิลสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก 1 ปีครับและแถมบัตรน้ำมันให้ลูกค้าอีก 1,000 บาทนะครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ2นะครับ EP หน้านะครับเรามีรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยครับเราจะนำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ